พาต้าตั้งรางวัลนำจับคนร้ายพ่นสีเรียกร้องปล่อยตัวกอริลลาบัวน้อยเป็นเงิน 100,000 บาท สวนสัตว์พาต้าออกแถลงการณ์ตั้งรางวัลนำจับ 100,000 บาทสำหรับผู้พบเห็นหรือมีเบาะแส นำไปสู่การจับกุม 5 ผู้กระทำผิดที่บุกรุกอาคารแล้วพ่นข้อความบนผนังกำแพงเป็นทางยาวกว่า 20 เมตร เรียกร้องให้ปล่อยตัวบัวน้อยกอริลลาอายุ 30 ปีของทางสวนสัตว์ เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงเช้ามืดของวันที่ 6 มีนา 2566 โดยภาพจาก CCTV พบว่ามีกลุ่มผู้กระทำความผิดจำนวน 5 คน ใช้สะพานลอยปีนเข้ามาในตัวอาคารชั้น 3 ของห้างที่ตั้งของพาต้า และพ่นสีใส่ผนังอาคารเป็นคำว่า ฟรีบัวน้อย ซึ่งมีความหมายต่อต้านการครอบครองลิงกอริลลาของสวนสัตว์พาต้า ทางสวนสัตว์ได้ตั้งเงินรางวัลนำจับจำนวน 100,000 บาทสำหรับทั้งประชาชนหรือบุคคลใดที่ให้เบาะแสจนนำไปสู่การจับกุมกลุ่มคนผู้บุกรุกและทำลายทรัพย์สินของทางบริษัท ตลอดจนผู้บงการในเรื่องนี้ หากมีเพื่อให้เกิดกรณีที่เกิดขึ้นเกิดความยุติธรรมกับทางสวนสัตว์โดยเร็ว แถลงการณ์จากสวนสัตว์พาต้าระบุว่า หากมีเบาะแสให้ติดต่อที่เบอร์ 095 062 1515 ผู้จัดการทั่วไป หรือ 094 957 2883 ฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์ ทางสวนสัตว์ยังระบุว่า แถลงการณ์ฉบับนี้ไม่ใช่การเตือนแต่คือการประกาศนโยบายการดำเนินคดีทางกฎหมาย และจะมีการจัดตั้งแผนกพิเศษเฉพาะกิจเพื่อรวบรวมหลักฐาน เตรียมดำเนินคดีกับผู้ที่เคยแสดงตัวต่อต้าน ดูหมิ่นหรือสร้างความเกลียดชังโดยไม่มีหลักฐาน จนเกิดผลเสียต่อสวนสัตว์ไปยื่นแก่สำนักงานตำรวจแห่งชาติต่อไป บัวน้อยเป็นกอริลลาเพศเมียอายุ 34 ปี มันเกิดที่เยอรมนี ก่อนถูกพาตัวมาที่พาต้าและได้การรับเลี้ยงดูแลจนเติบใหญ่ บัวน้อยนับเป็นกอริลลาเพียงตัวเดียวในประเทศไทย และเป็นตัวเดียวในสวนสัตว์แถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เนื่องจากภายหลังมีการแถลง ลงนามในสนธิสัญญาไซเตส ส่งผลให้การนำเข้ากอริลลามาในแถบนี้กลายเป็นเรื่องที่ละเมิดสัญญา เมื่อช่วงเดือนตุลาปี 2565 มีกระแสข่าวว่า กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีแผนพาบัวน้อยกลับไปแผ่นดินเกิดก่อนที่มันจะเสียชีวิต ก่อนที่ต่อมาจะมีรายงานว่าพาต้าตั้งราคาซื้อขายบัวน้อยไว้ที่ 30 ล้าน อย่างไรก็ดี ในเวลาต่อมาพาต้าได้ออกมาปฏิเสธว่าไม่เคยมีความพยายามขายบัวน้อยแต่อย่างใดครับ